วันนี้เราจะพามาดู EDF นะครับ และวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญอ่ะสวัสดีครับพี่อ้ำ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ
คนบินโฟมครับ
คนบินโฟม
ลำนี้น่าจะเป็นหลายไฟล์แล้วครับ แต่ว่าพยายามถนอม
แล้วถ้าบินรวมกันมันมีอย่างนี้หลายๆลำเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็จะหลงนะครับพี่
หลงไหม หลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าลำแนวเทรนเนอร์เนี่ย
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว บินลำตัวเองแล้วทำไมไม่ตอบสนองตามแล้วสักพักได้ยินเสียงตุ้ม
เออ
ที่นิยมเล่นในเมืองไทยก็จะมีนะครับ FMS Free Wing Aero แล้ว X-Fly มี Air Brake ด้วยนะครับ
เปิดได้ไหมพี่
เปิดได้ไหมครับพี่พี
เฮ้ย เอ้ ยตอนใช้เดี๋ยวบินจริงใช้ให้ดูได้นะพี่
Air Brake ใช่ครับ ผมจะลบแถวนี่ครับทุ่งนาตรงนี้ครับ
<laughs> ลบกับอะไรครับพี่
ลบกับหญ้าผ้ากับยุงครับ
<laughs> ลบกับหญ้า นี่คือหมอเครื่องบินโฟม
ระบบซ่อมได้ทุกประการ ครับล้ำขาด ปีกขาดนู่นนี่นั่นซ่อมได้
จับซ่อมได้เลย
ตัดซ่อมได้เลยนะครับ
โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับเป้ ไอเฮิร์บ EP นี้นะครับ เป็น EP ที่พิเศษอีกแล้ว เรามาอยู่หน้าห้องนี้ ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เกี่ยวกับ prop ทั้งนั้นเลยนะครับ และที่สำคัญในวันนี้เราจะพามาดูสิ่งที่เราเรียกว่า EDF นะครับ หรือว่าเครื่องบินที่ทำจากโฟมทำจากไม้ต่างๆนี่แหละ แต่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเป็นหลักหรือมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ และวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มคนบินโฟม วันนี้สิ่งที่เราจะได้ดูคือได้ดูเครื่องบินนะครับที่บิน EDF Jet เนี่ยเยอะมากๆ แบบบินพร้อมกันเนี่ยเป็น 10 ลำเลยนะครับผมติดตามมาให้ดีกับเป้ ไอเฮิร์บนะครับแล้วก็ต้อนรับคุณอ้ำด้วยครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับพี่อ้ำ
สวัสดีครับ
อันนี้คือชื่อกลุ่มใช่ไหมครับพี่
ชื่อกลุ่มคนบินโฟมครับ
คนบินโฟมวันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตเป็นสมาชิกนี่
ยินดีครับ
ได้มาแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมเขาให้สีฟ้าผมนะ แต่ก็โอเคแหละ
สีฟ้าจริงๆในกลุ่มเป็นเคสครับใส่ปุ๊บเครื่องบินจะร่วง
เป่งแล้วต้องรีบถอดออก
ก็เลยแบบ
งั้นแล้ววันนี้นะครับทุกคนเราจะใส่แล้วแต่เราไม่บินนะ ให้พี่อ้ำบินให้ดู <laughs> โอเคครับทุกคนงั้นตามไปดูกันครับผม
ครับ
เอาลำไหนก่อนครับพี่ตรงนี้ก่อนไหมครับ
ลำนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มองครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมชื่อปิงปองนะครับ
เฮ้ยแต่ใส่หมวกสกายมาสเตอร์อ่ะ
ใช่ครับได้มาฟรีตอนนั้นเขามีแจกครับผม
เอาแล้วสิ ไม่แจก
ลำนี้เป็นF14
อันนี้คืออะไรครับพี่
Tomcat ครับ อันนี้เป็นของค่าย Freewing นะฮะตอนนี้มันจะเป็นตัว duct 80 มิลคู่นะครับผม ก็
หมายถึงใช้สองอัน
ใช่ จะต้องใส่แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับผม
ทำไมใช้ก้อนเดียวไม่พอพี่
เพราะว่า duct มันเป็น duct แยกกัน สองตัวครับผม
ผมอยากรู้เรื่องหนึ่งโฟมที่เขาทำเครื่องบินแบบนี้มันเป็นโฟมแบบที่เราไปซื้อ แบบรองตู้ปลาได้ป่ะมันเหมือนกันป่ะ
คนละแบบครับอันนี้จะเป็นพวก EPO ที่
EPO
ใช่
มันคืออะไรพี่
EPO ก็คือจะเป็นโฟมชิ้นพิเศษเป็นฉีดนะครับหล่อมา
ฉีดขึ้นมน
ใช่ขึ้นโมมาดังนั้นเนี่ย มันก็จะเหนียว
อ๋อมันเหนียวกว่า
แล้วก็เข้ารูปขึ้นรูปถ้าสังเกตดีๆผิวมันจะเรียบ
โฟมมันพ่นสีได้ด้วยเหรอ
พ่นได้เพราะว่า
ไม่ละลายเหรอ
โฟมพวกนี้พ่นได้นะฮะ
อ๋อโฟมมันแล้วแต่ชนิดด้วยแต่ถ้าเป็น
ใช่แล้วแต่ชนิด
EPO เนี่ยมันจะพ่นสีได้
EPO เดี๋ยวถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านซ่อมฝั่งนู้นครับ
โอเคครับผม
ครับผม
เอางั้นแนะนำต่อครับพี่เป็นยังไงครับลำนี้
ครับผม บินดีครับแต่ว่าตอนแรกเองเนี่ยคือเรามีการ modify
ครับ
ตัว duct fan ชุดไฟใหม่หมดเลยเพราะว่าตัวเก่าที่เขาทำมาเนี่ยมันยังไม่ดีพอตัวนี้มันทำมานานนะประมาณสัก10 ปีที่แล้วแล้วตัวลำค่ายนี้นะฮะ
ค่ายนี้นะโอ
ใช่แต่ว่าเราผมเอง้เนี่ยก็คือซื้อลำเปล่ามา
ครับ
แล้วเราก็มาใช้ชุดไฟใหม่ของปัจจุบันนะฮะมันก็จะบินดีซึ่ง
อันนี้ก็คือพับปีกได้ด้วยเหมือนจริงเลย
ครับก็จะเป็นลำที่ชอบเพราะว่ามันพับปีกได้บนอากาศนะฮะ
รอบินคู่กับลำ F14 พี่เป้
โอ้โหได้ครับได้ได้
ได้ครับเดี๋ยวติดตามไปนะครับทุกคน
ได้ครับได้ครับ
มาบินคู่กับ EDF หน่อยครับ
ได้ครับแต่ว่าเสียงอาจจะไม่สู้ไม่ได้นะพี่
ไม่เป็นไรครับผมให้พี่ปิงปองลงก่อน
อ๋อโอเคครับผม
<laughs> ผมมีน้ำมันเหลือนาน <laughs> แล้วลำนี้บินไปกี่ไฟล์แล้วครับเนี่ย
โอเคครับผม ลำนี้น่าจะบินหลายไฟล์แล้วครับแต่ว่าพยายามถนอมมันเพราะว่าเราชอบมัน
ดูใหม่มากไม่ใช่อะไร
ใช่ครับก็คือพยายามไม่ให้มันผิดพลาดนะฮะ
ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ก็จะมีบ้างครับตรงด้านท้ายอ่ะด้านล่างของลำอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพอเราพยายามลงแบบให้มัน ผิดพลาดน้อยที่สุดครับผม
นิ่มๆนิ่มๆครับ
ใช่เพราะว่าเราอยากจะเก็บรักษามันนานๆนะ
วันนี้ผมมีทีมงานครับเขาอยากบินลำนี้
ทีมงานเหรอฮะ
ครับ
อ๋อใครครับผม
นี่ไงครับน้องอยากบินดูทีมงานเลยครับ
เดี๋ยวพอตกปุ๊บก็แลกของเราไม่เป้เลยสบายเลย แลกกันเลยใช่ไหมพี่
พี่ปิงปองแล้วลำต่อไปเป็นยังไงครับพี่
โอเค ลำต่อไปก็เป็น ลำนี้ครับผม
อ่าฮะอันนี้ดักกี่มิลพี่
อันนี้ เป็น duct 90 เหมือนกันครับแต่ว่าลำนี้เนี่ยเป็นลำที่ชื่อว่าอาวตินะฮะค่าย FMS ลำนี้ไม่ได้มีของจริงในปัจจุบันนะที่ในสเกลนะฮะเป็นลำที่
ครับ
กึ่งเทรนเนอร์ฮะพี่เอาไว้สำหรับฝึกท่าฝึกเล่นเรื่องของพวกทิศทางของการบินนะฮะให้มันเข้ามือฮะก็อาจจะเป็นลำที่บินง่าย
อ่า ครับ
กว่าลำที่เป็นลำเมื่อกี้ฮะก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็บินดีครับผมแล้วก็เป็นลำที่สนุกดีครับ ประมาณนี้
ใหม่เหมือนกันเลยทำไมมันใหม่ทุกลำเลยอ่ะ
ใหม่ครับเพราะว่าลำนี้เพิ่งซื้อมา
อ๋อเพิ่งซื้อโอเค
ใช่แล้วก็พยายามบินให้มันเข้ามือฮะเดี๋ยวลองดูได้ในบินรวมกัน
แล้วถ้าบินรวมกันมันมีอย่างนี้หลายๆลำเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็จะหลงนะครับพี่ใช่ครับเพราะว่าลำแนว
ลงไหม ลงใช่ไหมครับ
เคยมาแล้ว
เทรนเนอร์เนี่ย
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว
เป็นยังไงครับอาการ
ก็เคยมาแล้วคือว่ารอบที่แล้วพี่เป้น่าจะอยู่ในเหตุการณ์ก็คือว่าบินพร้อมกันเป็นอวติสีแดงนะครับ
ครับ ครับ
บินพร้อมกัน 4-5 ลำอะครับแล้วเผอิญตอนจะ take off ผมดันไปมองลำคนอื่น แล้วบินขึ้นไปเขาเรียกว่าบินทิพย์ครับบินลำตัวเองแล้วทำไมไม่ตอบสนองตามแล้วสักพักได้ยินเสียงตุ้ม
เออ
ก็มีลำร่วงมาแต่คิดว่าไม่ใช่ลำตัวเองนึกว่าคนอื่นแล้วก็บินต่อไป
อ่าอ่า
สักพัก เริ่มไม่แน่ใจทำไมลำมันไม่เก็บล้อหว่าแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นลำของเราก็เลย ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะครับก็เลยเดินมาดูแล้วสักพักกำลังจะเดินมาดูมีอีกลำหนึ่งตุ้มเหมือนกัน
ครับ อืม
คือตกสองลำนะครับอีกคนนึงพอเขาตกใจเสียงตกปุ๊บเขาก็ไปมองลำคนอื่น
อ่า อ่า
ก็เลยร่วงวันนั้นก็ร่วงสองลำอวติทั้งคู่แต่ตอนนี้ซ่อมมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า ซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วเดี๋ยวไปดูลำว่าซ่อมลำโฟมข้อดีคือว่าถ้าตกไม่แรงมากนะครับสามารถซ่อมกลับมาได้แล้วเรามีหมอโฟมหมอซ่อมเครื่องบินโฟมด้วย
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี้ได้เจอใช่ไหมครับ
นะได้เจอครับได้เจอ
เอาละครับเดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อหมอไว้นะครับคนไข้ทุกคนก็สามารถที่จะเข้ารักษาได้
<laughs> ครับผม
<laughs> โอเคครับ
ก็หมดแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ปองครับเดี๋ยววันนี้จะร่วมบินด้วยใช่ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ ใช่ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ้าวครับผมแนะนำสมาชิกอีกท่านหนึ่งครับพี่อาร์มชื่ออะไรเอ่ย
ครับ พี่นัตตี้นะครับนัท
พี่นัตตี้สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีอีกครั้งเอาละครับพี่นัตตี้อันนี้คืออะไรครับอยู่หน้าเรา
ครับผม
อันนี้เป็น FMS Scorpion
FMS
90 V2 ครับ
อืม อืม
เป็น Ductfan 90 มิล
อ่า
สีสวยมากเลยครับพี่นัท
FMS นี่ก็คือก็ทำทั้งแบบสเกลกับสปอร์ตอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่ครับ
มันก็จะมี Freewing FMS
ใช่ที่ค่ายที่ใช้ที่นิยมเล่นในเมืองไทยก็จะมีนะครับ
ใช่ไหมครับ
FMS Free Wing แล้วก็จะมีอันใหม่ก็จะมี Aero แล้วก็มี X-Line แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆเราใช้ในกวนคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น
โอ้ ครับ
FMS แล้วก็ Free Wing ครับ
แล้วภายใน Ductfan มันเหมือนกันทุกลำนะครับแค่อยากรู้
หมายถึงว่า
ตัว Ductfan 90 มิลอะไรเงี้ยแต่อย่างนี้ยี่ห้อมันเหมือนกันไหมหรือว่าแตกต่างกัน
แล้วแต่ว่าคือไซส์ก็คือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมครับจะนิยมอ่ะเริ่มตั้งแต่ 70 80 90 เล็กกว่านี้ก็มีแต่ว่ามันบินไม่ค่อยโอเคนะครับใหญ่กว่านี้ก็มีเพียงแต่ว่ามันก็จะราคาโดดขึ้นไป
อืม อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ความแตกต่างก็คือกำลัง KV ลำนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำลำพวกสไตล์ Trainer Jet นะครับแล้วก็
อ่า
Sport Jet ลำนี้น่าจะอยู่ในหมวด Sport Jet
อ่า sport jet
นะครับ บินเฟี้ยวเร็วนะครับ
อืมอืม
อาการบินโอเค
อืม
นะครับไว้ขิงกับเพื่อนได้หมายถึงว่า
อ่า
บางทีเขาบางคนจะชอบแนวแบบบิน ช้าๆถูกแต่นี้ไม่ใช่อันนี้จะคือเอาไว้ แว้นบนฟ้าได้นะครับโอเค่
อา
รุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม
จะเร็วแรงนะครับใช่อันนี้เป็นเวอร์ชัน2แล้วเนอะ
อ๋อเร็วแรงอ่า
ใช่
อันนี้คือเร็วแรงไหมครับพี่รุ่นใหม่
เร็วครับเร็ว
เร็วแรงทะลุรันเวย์
หมวก เขาให้หมวกมาด้วยครับพี่
ใช่
ยอดเลยครับ
เนี่ยลำนี้เขาแถมหมวกมาด้วย
<laughs> วันนี้จะบินให้ดูไหมครับเนี่ย
นี้ไม่น่าจะได้บินนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวให้เพื่อนบินให้ได้
โอเค โอเคโอเคครับพี่แล้วไปต่อไหมครับพี่
โอเคได้ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ พี่เมย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเลยครับพี่ลำนี้เป็นไงครับพี่
ลำนี้คือเป็นมิก29นะครับ
ไม่มีล้ออ่ะพี่
นี่ครับแต่ยังไม่ได้กางครับผม
อ๋อโอเคโอเค
เป็นรุ่นของ Aero ครับตัวนี้ ครับผม
อืม
ยี่ห้อแอโร่
ใช่ครับ Aero ครับย่อ Aero
แล้วเครื่องชุดไฟเป็นไงครับน้าเมย์
มันเป็น duct คู่นะครับทะเบียน64ครับผม
duct คู่
อ
ใช่
ืม
64 มิลครับ
ใช่ครับ
ก็ปกติบางลำเนี่ยมันก็จะเป็น duct ตัวเดียวใช่ไหมครับอย่างนี้ duct คู่
ใช่ครับ อ่า
อืม
ข้อเสีย duct คู่คือว่ามันก็จะกินแบตเตอรี่ เยอะกว่า
เยอะ
เยอะ
ปกติ
อ่
เยอะกว่าครับเยอะกว่า
ชั่วโมงบินไม่ใช่สิต้องบอกว่าเวลาการบินก็ต้องน้อยกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าได้ความสวยเป็นสเกลอะครับ
า อ่าอ่าอ่า
อ่า
ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ประมาณ 2 นาทีกว่า
2 นาทีกว่า
แค่นั้นน่ะ
ๆใช่ครับ
โหบินได้โคตรน้อยเลย
แค่นี้ครับใช่
แต่ว่า Ductfan 2 นาทีกว่าๆก็เสียพอแล้วครับ
พอแล้ว อืม
พอแล้วนะ
ฮะลุ้นไปลุ้นกันบนฟ้าครับ
อ๋อ
อ่าครับเครื่องบินนี้เป็นมิกใช่ไหมพี่
ใช่มิก29ครับ
ก็คือเป็นสเกลใช่ไหมครับ
เป็นสเกลครับของรัสเซียครับจำลองจากรัสเซียครับผมใช่
อืม อ่า ครับผมครับผมมีไฟด้วย
มีไฟให้ด้วยครับนี่ครับ
servo ครบเลยใช่ไหมครับอืม
servo ครบ ชาร์จแบตพร้อมเล่นได้เลยครับผม
ครับผมวันนี้เราจะได้บินหมู่กับลำนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ
ยอด ครับผมครับ
ลำนี้ใช้แบตขนาดกี่มิลลิแอมพี่เมย์
5,000ครับ
6 เซลล์ 5,000โอเค
6เซลล์ 5,000ครับ
กี่ก้อนพี่
ก้อนเดียวครับใช้ก้อนเดียวครับผม
อ๋อก้อนเดียวอืม
โอเค
ครับผมขอบคุณพี่เมย์ครับขอบคุณครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่เป้
พี่ทีใช่ไหมครับ
ชิทีครับ
พี่ทีครับผมเอาละครับก็ลำนี้เป็นยังไงครับพี่
ลำนี้เป็น Ductfan นะครับของซู27
ยี่ห้ออะไรพี่ที
SMS ครับ
FMS
FMS
ไซส์ใหญ่มากเลย
อันนี้คือดักกี่มิลพี่
Ductfan 70ครับ
สองตัว
2ตัวคู่
2 ตัวใช้แบตกี่มิลลิแอมครับ
ใช้ 6,200มิลลิแอม
6,200 ตัวนี้ก่อนหน้านี้พี่ทีใช้
6 เซลล์
5,000 ใช่ไหมแล้วก็มันน้อยไปแล้วบิ
5,200 น้อยไป
อ๋อ
นได้น้อยมันกินไฟก็เลยแบบว่าต้องอัพแบต
ก้อนเดียวใช่ไหมพี่
ก้อนเดียว
อ่
เดียวครับ
แบต1ก้อนประมาณเท่าไหร่ครับพี่ที
า
บิน2 นาทีครับ
โอ้2 นาที
กินไฟมากเพราะมันเป็น
เมื่อกี้ไป test แล้วที่เห็นตะกี้ครับเพราะว่าไซส์มันใหญ่
ใช้ใหญ่กว่า
ครับผมตรงนี้มันก็มีอะไรมี air brake ด้วยนะครับ
เปิดได้ไหมพี่
เปิดได้ไหมครับพี่ที
เฮ้ย เอ้ ยตอนใช้เดี๋ยวบินจริงใช้ให้ดูได้นะพี่
air brake ใช่ครับ
เบรกอย่างเดียว
ปกติพี่ ทีเปิดตอนไหนครับตอนลงมาหรือว่าอยู่บนกำลังจะ landing แล้ว
ตอนล้อกำลังติดพื้นนี่เปิด
อ๋อโอเค
อ่า
ช่วยเบรกครับ
ลำนี้ สเกลนิดนึงเพราะว่าถ้าเดี๋ยวมาดูตรง ล้อหน้าครับจะทำค่อนข้างโอเคต่างจากลำอื่นๆเนาะมีไฟแล้วก็โช้คค่อนข้างโอเคนะครับ
อืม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 
โช้ค ทำดีเลยดังนั้นเวลา landing แรงๆเนี่ย
ครับ
มันจะ absorb แรงกระแทกครับไม่ค่อยเด้งนะครั่บ
อา โอเคครับพี่ขอบคุณครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติงพี่ติงครับผม
สวัสดีครับคุณเป้ครับคุณอ้ำครับ
เอาละครับแนะนำหน่อยครับลำนี้คืออะไรครับพี่
ลำนี้ก็ชื่อของเขาก็คือฟูตูล่านะครับ เป็น Ductfan 80 มิล
อืม
ของค่ายอะไรครับพี่ติ่ง
ของค่าย FMS ครับผม
อ่า
เป็นโฟมฉีดขึ้นรูปมาจากโรงงานเลย ก็เหมาะสำหรับคนมือใหม่หัดบินครับ แบบผมนี่แหละครับ
พี่ติ่ง
แต่ดูท่าทางพี่ไม่ใหม่แล้วมั้ง
ครับผม
บินมาหลายอย่างแล้วบินน้ำมันบินนู่นนี่
ครับ
อ่า
นั่นแต่ว่า Ductfan ลำนี้เป็นลำแรกของพี่ติ่ง
อ่
ครับ
ช่วงบินลำแรกอารมณ์จากเปลี่ยนเป็น
า
ก็
จาก ลำใบพัดมาเป็น Ductfan เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันค่อนข้างจะเร็วเร็วแล้วก็ control ค่อนข้างจะยากนิดนึงด้วยผมเล่นน้ำมันเป็นแบบใบพัด
อ่า
มันก็เลยพอมาเจอเป็นพวก
อ่า
Ductfan อะไรพวกเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ต้องไวนิดนึงของผมจะเจอปัญหาตอน
ช่วงไหนยากสุดครับพี่ติ่ง
landing เพราะว่า
landing
อืม
ยังกำหนดความเร็วให้มันพอดีกับสนามเนี่ย
อ่าครับผมครับ
ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่
ขอบคุณครับพี่อันนี้คือ Sport Jet ใช่ไหมพี่ Sport Jet เอาละครับเราไปดูกันลำต่อไปเลยครับผมจะขอลำต่อไปอยู่ไหนเนี่ย
ครับครับ ใช่ครับผมครับครับ
ต้องขอนะเช้า
ถ้าขอลำต่อไปเอ๊ะเรามาดูเองดีกว่า อ่า
เดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงก่อนนะเชาเนี่ยปกติบินอยู่ แถววัดกลางเนอะคลองสาม
แถววัดกลางคลองสาม
อ่า
พื้นที่เนี่ยอยู่หลังวัดแล้วก็ค่อนข้างจำกัดนะครับแต่ว่าน้า
อ่า
ครับ
เชาเป็นคนที่ผมบอกเลยในประเทศไทยเนี่ยคนที่บิน Ductfan มากรุ่นสุดก็เป็นน้าเชาแต่เขาไม่เผยเขาไม่ออกตัวนะครับ
อ่า โอเค
เล่นมาแล้วทุกรุ่นนะครับแล้วก็พังมาแล้วทุกรุ่นเหมือนกันนะครับประสบการณ์นี้เยอะสุดนะครับ
ครับครับ โอ้โห ลำนี้มีจรวดด้วย
มีครับ
อือหือ
จริงๆแล้ว มันมีจรวดปลายปีกแล้วก็ใต้ท้องแต่วันนี้เอาแค่นี้พอละ
อืมครับ
อ่า
ลำนี้ใช้ดักกี่มิลครับพี่
80ครับ 80มิล
ค่ายอะไรพี่
FMS ครับตัวนี้
FMS เหมือนกันโอเค
ก็คล่องตัวอยู่เหมือนกัน
งั้นเราไปกันต่อเลยไหมครับผม
ครับผม
ได้ขอบคุณครับ
สเกล F16 นะครับลำนี้
สวัสดีครับ
พี่ต้นสวัสดี
ครับพี่
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
พี่ต้นแนะนำลำหน่อยครับ
F18 นะครับก็ตัวเอกจากภาพยนตร์เรื่องมาวริก
ครับพี่
โอ้
นะครับ
เฮ้ย
ตัวนี้ทอมครูซนะครับบินนะเป็นนักบิน
ครับ ไอ้นี่ดักกี่มิลครับ
ผม
อันนี้ดัก 80 มิลครับ 80 มิล
ดัก 80 ครับ
อื
แต่ว่าลำนี้อาจจะยับเยินหน่อยเพราะว่า
ม ครับ
ผ่านศึกสงครามมาเยอะนะครับ เพราะว่ามาวริกเขานักรบ
ใช่นักรบพี่
มันก็เลยมีบาดแผลเยอะหน่อย
บินขึ้นภูเขาเยอะ
ใช่
แต่บินง่ายนะฮะเป็นเครื่องบินที่ถือว่าค่อนข้างที่จะบินง่ายบินง่ายครับบินง่าย
โดนยิงยังไงก็ไม่มีปัญหา บินง่ายไหมพี่ อ่า
เพราะว่ามัน ถ้าจะดูปีกเนี่ยคือมันเป็นปีกบน
อ่า
นะฮะก็เลยมีอัตราร่อนที่ดี
อัตราร่อนดีอ่า
ครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะฮะ
อ่า
ผ่านศึกสงครามมาทุกรูปแบบ
สงครามมาเยอะเจ้าของจริงๆคือนี่ครับพี่อ้ำครับ
อ๋อ
ส่งต่อรุ่นต่อรุ่น
อ๋อพี่อ้ำนี่ไปรบที่ไหนมาแล้วพี่
ผมจะลบแถวนี่ครับทุ่งนาตรงนี้ครับ
<laughs> รบกับอะไรครับพี่
ลบกับหญ้าท่ากับยุงครับ
<laughs> รบกับหญ้า รบกับหญ้าโอเค
นะครับ
ครับผม
ครับผมครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เราไปกันต่อลำไหนดีครับพี่นี่น้องนี่น้องอยู่แล้วเราไปนี่เลยน้องเต๋า
ครับ น้องเต๋าครับ น้อง
น้องเต๋าครับเฮ้ยทำไมมันใหม่จังเลยอ่ะ
พี่เต๋านะครับ ลำนี้เต๋าแนะนำหน่อยครับ
ลำนี้เป็นค่ายของฟรีวิงนะครับเป็นรุ่น
เพิ่งแกะกล่อง
ไม่ครับบินหลาย flight แล้วครับ 10 กว่า
โอ้โห
flight แล้วครับ
เออครับครับครับ
เป็น duct fan 80 มิลครับครับผม
อ่า
แล้ วก็ใช้แบตของ
เมื่อกี้เรายังไม่บอกรุ่น L39
939ใช่
L39 ครับผม
ก็คือบันดาลใจที่มีอยู่กองบิน 41 เชียงใหม่ครับ
อ
โอ้
ตอนนี้ปลดประจำการ
ืม
พี่เต๋าอยู่อะไรครับทำงานอยู่ที่ไหนครับ
แล้ว กรม ทำงานอยู่กรมช่างอากาศครับ
ครับ
ว้าว
ทำงานหลักก็คือซ่อมเครื่องบินจริงด้วยครับ
โอ
ครับ
้
แล้วก็ได้อยู่แผนกของเครื่องบินเล็ก
ครับ
ที่บินโชว์ตาม
อ๋อ
ต่างจังหวัด
ฝีมือพี่เต๋าไม่ธรรมดาสังเกตจากลำได้คือลำยังไม่มีความช้ำ
ครับ ไม่มีเลย
ครับ
นะครับต่างจากลำ F18 เมื่อกี้
ครับ
โอ้โห
นะฮะ
ครับถนอมมากครับถนอมถนอมครับผม
ครับผม
ดอมนี่สวยมากบอกตรง
ครับ
มีนักบินครบเฮ้ยโอ้โหดูเหมือน เบาๆเนี่ยเบามากเลยอ่ะ
บินง่ายครับลำนี้บินง่ายครับครับ
ครับ ได้เลยครับพี่เต๋าขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เราไปทางไหนต่อครับพี่อ้ำ
ทางนี้ครับ
โอ้โหบินโฟมเยอะมากวันนี้ มีกี่ลำเนี่ย
พี่เจษ
อ้าวเจอพี่เกตอีกแล้วพี่เกต
หน้าคุ้นๆ
พี่เกตมาทำอะไรเนี่ย
พี่เจษสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ้าวพี่เกตสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณ
วันนี้มาอะไรให้ดูครับเนี่ย
วันนี้มีSR 71กับ F18 ครับ F18 ตัวเดียวกับตัวนู้นนะครับที่ผ่านศึกสงคราม
พี่เกตเนี่ยได้ยินว่าเวลาบินเนี่ยสามารถบินสองลำพร้อมกันได้เลย ใช่ไหมครับ
ความสามารถส่วนตัว
ได้ครับได้แต่ว่าได้ลงได้ลำเดียว
โอเคครับโอเค ครับพี่อันนี้คืออะไรครับพี่แนะนำหน่อย
ตัวนี้เป็น SR 71ครับเป็นเครื่องบินตัวใหม่ล่าสุดจากของ Freewing นะครับก็ ในไทยมีอยู่ไม่กี่ลำนะครับตอนนี้ที่ขึ้นฟ้าจริงๆน่าจะมีผมคนเดียวเพราะมันบินยากครับลำนี้
ลำสีดำอย่างนี้ครับพี่เกตเวลาอยู่บนฟ้ามองเห็นไหมครับ
โอ้ยากครับคือด้วยตัวของมันมันเป็นสีดำอ่ะเขาก็เลยแบบมันเป็นเครื่องบินสายลับด้วยเขาทำให้มันเห็นยากที่สุดก็คืออยู่บนฟ้าเนี่ยยังไงก็เห็นยากมากครับ
ห้ามคนเห็น
ใช่ก็ประมาณนั้น
นักบินก็ไม่ให้มอง
นักบินเขาไม่ได้มองเขาอยู่ในเครื่อง
โอเค ได้ครับพี่เกต
ครับมีตัวนี้จะมีพิเศษก็คือตัวนี้จะมีตัว
มีอะไร
ล่มครับ
โอ
พาราชูท
โอ้โหปล่อยจากตรงนี้เหรอ
้ เป็นร่มเบรกด้วยนะครับมีตัวนี้ใช้งานยังไงครับพี่เกต
เป็นร่มเบรกครับผม ตัวนี้จะยิงถูกยิงออกมาครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับผม
โอเคครับ
แล้ววันนี้จะได้บินลำนี้ให้ดูไหมครับเนี่ย
ได้บินครับ
โอ้วันนี้พิธีกรร่วมผมเขาจะมาขอฝึกบินลำนี้นะครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
พี่เป้เตรียมงบให้ผมสักลำ
เรื่องงบ
เดี๋ยวตรงนี้นะครับ กล้องจับตรงนี้ได้เลยตรงนี้เวลามันยิงออกมาครับมันจะถูกดันออกมาปุ๊บ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็ออกมาเป็นร่มงี้ปึ๊บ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 
ออกมาเป็นร่มครับ ตามความเร็ว
ใช้งานได้จริงใช่ไหมครับก็คือช่วยหยุดตอน landing
ใช้งานได้จริง เยอะเลยครับช่วยดีเลย
งั้นเดี๋ยวเราจะให้พี่เกตเนี่ยตอนเวลาบินแล้วก็ยิง
จริงอ๋อมีบนฟ้า
บนอากาศ
ครับ
อย่างที่บอกครับพี่เป้เตรียมให้ผมอีกลำหนึ่งได้เลย
<laughs> โอเคครับพี่เกตในลำนี้ยังไงครับคร่าวๆ
ครับ
ครับ F18 ก็เป็นลำเดียวกับที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับก็ลำนี้ก็ ผ่านศึก
สภาพยังโอเคก่อนยังโอเคเนาะ
สภาพยังโอเคแต่ก็ศึกสงครามเยอะแล้วครับก็น่าจะประมาณ 70-80 ไฟล์ละ
ผ่านศึกมาเยอะ
ก็ ตามอายุครับ
ครับครับครับ
ก็สนุกครับบินลำนี้มาได้ทั้งปราดเปรียวทั้งว่องไวครับ
เอาครับผมพี่เกตขอบคุณครับเดี๋ยวเรามา
ขอบคุณมากครับผม
บินด้วยกันนะครับ
ครับ ดินด้วยกันครับผม
เดี๋ยวให้เวลาขึ้นฟ้าอีก5 นาที
มา
ทันไหมเนี่ย
แล้วทีนี้จะมาถึงกับสมาชิกในก๊วนที่อายุน้อย
อายุน้อยที่สุด
ที่สุดนะครับ
โอ้ยเอาละครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องถือเลยลูก
น้องอะไรเอ่ย
ชื่อว่าน้องต้นปุ่นครับ
น้องต้นปูนหรือน้องปูนนั่นเอง
น้องปุณนะครับ
ครับ
นะครับผม
บินเครื่องบินมานานยังลูก
ผมบินมาประมาณ1 ปีครึ่งแล้วครับ
โอ
โอ
ใช่
้แต่ฝีมือไม่ธรรมดาน้องคนนี้
้ ใช่ครับ
บินเก่งกว่าผมเยอะเลยนะครับ
เขาเรียกว่าบินแบบสม่ำเสมอ แล้วก็คุณพ่อก็สนับสนุนดูเครื่องบินโหเยอะมาก
<laughs> ใช่คุณพ่อสนับสนุน น้องปุ่นบินไร้ความเครียดแต่คุณพ่ออาจจะเครียดบ้างในบางโอกาสนะโอเคเดี๋ยวน้องปุ่นช่วยแนะนำลำหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ครับ ลำนี้คือเครื่องบิน F-22 Raptor ครับเป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีระยะประชิดครับ
อ่าแล้วเราจะบินแบบประชิดกับคนอื่นไหมตอนบิน
น่าจะประชิดแต่ว่าต้องระวังชนกันนะครับเดี๋ยวร่วงกัน
เอ้าเขาออกแบบมาให้บินประชิดก็ต้องบินประชิด
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมอันนี้ดักกี่มิลครับ
ลำนี้เป็น F-22 ดัก90 ใช้แบต
ดัก 90
8เซลล์ครับ
8 เซลล์โหมีดักเดียวใช่ป่ะ
โอ้ 8เซลล์เลย
ดักเดียวครับใช่ครับ
อ่าโอเคได้ครับ
เดี๋ยววันนี้น้องปุ่นบินลำไหนลงลำนี้หรือลำอื่น
ลำเดี๋ยววันนี้จะถ้าเกิดลำนี้ทันเดี๋ยวบินลำนี้เพื่อเฟิร์สทัน
โอเคโอเคแล้วลำนี้ลูก
ลำนี้เป็นเครื่องบิน B-1 Lancer เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล
อืม
โอ้โห
มีความเร็วเหนือเสียงครับ
แล้วเราบินเหนือเสียงไหม
โอ้น่าจะปีกขาดครับ
อ๋อโอเค
อ่า
โอ้มันผูกปีกได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับลำนี้หุบปีกได้ครับ
โอ้เยี่ยมเลยไม่ค่อยได้เคยเห็นนะเครื่องบินอย่างนี้
โอ้
B อะไรนะลูก
B-1 Lancer ครับ
B1 Lancer ไม่ใช่ Mitsubishi Lancer นะ
อ๋อ ตัวนี้ ไม่ใช่ครับ
เอาโอเค
ตัวนี้เป็น duct อะไรลูก duct twin ใช่ไหมลูก
ตัวนี้เป็นดัก twin 70 มิลครับ
อ๋อ 70
อ่าโอ
ใช้แบต6เซลล์ครับ
โอเค
เค
สีเทาๆอย่างนี้เวลาน้องปุ่นบินบนฟ้าเห็นโอเคไหมครับ
เห็นโอเคอยู่ครับ
โอเค
ถ้าเกิดแบบว่าไม่ละสายตาเห็นอยู่
โอ้ลุงบินสีอย่างนี้ไม่ได้เลยนะหลงเนอะตกมาไม่รู้กี่ลำละแต่น้องปุ่นเนี่ยเด็กสายตาดีอยู่นะครับสายตาดีครับแล้วลำนี้โอ้ลำนี้
อืม สายตาดีครับผม
ลำนี้คือ
สวยมาก
F-16 ดัก 90 V2 ครับก็คือของจริงก็คือเอาเพื่อทิ้งระเบิดแล้วก็โจมตีภาคพื้นครับ
อืม อื
ลำ
โอ้
ม
นี้
ลำนี้สเกลสวยมากเลยน้องปุ่น
ครับ
ครับ
เวลาเขาซื้อมาเขาแถมอย่างนี้มาไหมอยากรู้
เวลาซื้อมาเขาแถมมาในกล่องนะครับเขาแถมมาให้แล้ว
อ๋อโอ้โหดู
ใช้
ตอนนี้
สวยมาก
แบตลำนี้ใช้แบต8เซลล์ครับ
ทำสเกล
8 เซลล์
8 เซลล์
ใช่ครับ
ค่าแบตเนี่ยหลายตังค์นะเนี่ย
เหมือนลำพี่
คือ
อ๋อ
เป้เลยครับ
speed brake
มีแอร์เบรก
ครับมีด้วย
โอ้ air brake มีพร้อม
ปกติลำโฟมจะไม่มี
อ่า
มันจะไปเพิ่มน้ำหนักแต่ลำนี้ duct 90ใช่ไหมครับยี่ห้อเดียวหรือเปล่าที่มีไซส์นี้เนาะ 90
ลำนี้บินเยอะยังอ่ะดูไม้ใหม่
ลำนี้ผมเพิ่งบินไปแค่3 flight first อาทิตย์ก่อนแล้วก็อาทิตย์นี้จะเปลี่ยนไปเป็นรีโมท
อ่า
FR Sky
อ๋อโอเค
โอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นฝีมือน้องคุณอายุเท่าไหร่นะลูกอีกที
อายุ 11 ปีครับ
ทางนี้ลูกกล้องอยู่นี่ลูกอายุ 11 ปีนะครับ
อ๋ออายุ 11 ปี
โอเค
เอาละครับนี่คือเยาวชนแห่งชาติ เดี๋ยวติดตามดูฝีมือน้องกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ให้ทุกท่านได้เตรียมตัว
ครับ
แล้วก็มาชมเครื่องบิน EDF Jet บินพร้อมกันประมาณ100ลำครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ผมล้อเล่นประมาณ10ลำครับ
โอเค
ครับผม
ครับผม
เราให้เวลาเตรียมตัวอีก5นาทีเพราะว่าสงครามจะเริ่มแล้ว ครับสวัสดีครับพี่โบ
สวัสดีครับพี่เป้ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อ้ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โบครับ
ได้ยินว่าพี่เป็นหมอ
ประมาณนั้นครับ
ครับพี่คนไข้พี่คือใครครับพี่
คนไข้ก็ส่วนมากจะเป็นเครื่องบินครับ
โอ้โหครับพี่
เครื่องบิน
อ๋อนี่คือหมอเครื่องบินโฟมของประเทศไทย
ครับผม
ไม่ใช่เฉพาะเครื่องบินโฟมครับ
ไม่
ครับ
เครื่องบินทุกชนิดอะครับ
อ๋
อ่าฮะ
ก็
อ
นโบจะเป็นช่างประจำกลุ่มแล้ว
ไม่ถึงกับ
โอ้โ
ก็
ประเทศไทยพี่
หครับพี่นั่นแหละครับวันนี้ไปก็อาจจะเป็นหมอประจำประเทศละ
อ่าฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ของนโบเนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับกลุ่มเราเพราะว่าเครื่องบินโฟมหรือเครื่องบินอื่นเนาะบินแล้วเนี่ยมันมีโอกาสตกสูงมากใช่ไหมครับถ้าตกมาแล้วเนี่ยสมัยก่อนผมไม่รู้จักใครที่จะซ่อมเป็นเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
ผมก็ไม่ขายทิ้งก็ให้เพื่อนเลยแต่ว่าตั้งแต่รู้จักนโบมาเนี่ยลำก็จะรั่วน้อยลงเพราะว่านโบซ่อมได้ทุกอาการ
อ่า ครับ อ่า อ่า
นะครับลำขาด ปีกขาดนู่นนี่นั่นซ่อมได้
จับซ่อมได้เลย
จับซ่อมได้เลยนะครับที่บ้านนโบก็จะมีเตียงสำหรับเครื่องบินแล้วก็วางเรียงกัน
โอ้โห ครับ มีตู้ออกซิเจน
ทุกสิ่งอันอุปกรณ์ทุกสิ่งอันนะครับ
ครับ โอ้โห ครับ ยอดจริงครับ
ปกติถามนโบที่หน่อยเวลาเครื่องบินโฟมตกเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยเราซ่อมยังไงครับ
สิ่งแรกที่จะต้องควรจะเป็นนะครับถ้าตกแล้วเนี่ยเก็บทุกชิ้นส่วนไว้
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่มีแผนที่จะสร้างมันขึ้นมา
สำคัญมากใช่ไหมครับ อืม
ชิ้นส่วนของมันเนี่ยจะเป็นสำคัญมากที่เรา
ครับ
จะออกแบบมันได้
อ่า
ก็จะมาประกอบกันแล้วก็ทำการทากาวแล้วก็โป๊
อืม อ่าโอเค
ต้องโป๊ด้วย
ด้วยครับลักษณะเหมือนเจ็ต
ให้มันเรียบใช่ไหมครับ
ที่พี่เป้เล่นนะครับแต่ว่าของพี่เป้จะเป็นไฟเบอร์แต่เราเป็นโฟม
อ่า
ครับผม
เพราะว่าโฟมต่างประเทศกับโฟมไทยมันจะไม่เหมือนกันพี่
อ๋อ
ของอันเนี้ยมันบางทีบางจุดมันใช้กาวร้อนได้ด้วย
อ๋อเหรอเฮ้ยจริงอ่ะ
ครับ มันแปลกตรงที่ว่ามันโดนกาวร้อนได้แต่ว่าของไทยเนี่ยโดน
เอองง
โฟมปอน
กาวร้อนแล้ว ละลายเลย
โดนไปอ๋อโอเค
โฟมปกติละลายหน่อยนะ
ละลายเลย
โอเค
อ่า
แล้วก็สีเนี่ยสีที่ใช้เนี่ยผมก็ใช้สีทั่วไป
อ๋อ
บางช่างบางคนก็จะเป็นไทมิยาบ้างอะไรบ้างผสมกันเองบ้าง
อ่า
ครับ
ผมก็สีกระป๋องนะครับสีกระป๋องทั่วได้เลยก็สีพวกรถยนต์นะครับแต่ว่าเราไม่พ่นแบบ
ได้เลย อ๋อ
หนาแบบรถยนต์นะพ่นแบบเก็บงานเฉยๆธรรมดาแล้วก็ใช้สติกเกอร์ตัดลวดลายครับ
อ๋อ อ๋อ
อย่างลำนี้เข้าใจว่าผ่านมาหลายชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือแต่ถ้าดูดีๆมาซูมดีๆก็คือว่าเหมือนลำใหม่เลยดูไม่ได้ยับแต่จริงๆคือ
ใช่ใช่เหมือนมากเลย ซ่อมมาแล้วเหรอ
ครับ
ผ่านมาหลาย
โอ้โห
อันนี้ก็คือผ่านการโป๊มาเรียบร้อย
ล่วงมาหลายรอบแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับผมครับ
เนียนมาก
ครับ
โปรปุ๊บก็คือทำสีใหม่ก็เนียนกิ๊กเลยอ๋อ
ครับ โป๊เรียบร้อยแล้วก็ขัดนิดหน่อยถ้าเปิดข้างในมาก็จะดูไม่ค่อยดี
อ๋อเข้าใจแล้วเลยไม่ให้ดูข้างในอันนี้คือกี่มิลนะพี่ขออีกที
อันนี้คือ80มิลครับ
80มิล V2 ได้เลยครับพี่
80 มิล ครับตัวนี้บินง่ายสุดๆเลยครับ
เอ๊ะได้ข่าวว่านโบทำช่อง
ได้ครับพี่
YouTube ด้วยได้ไหมครับ
อ๋อใช่
ใช่ครับ
ชื่อช่องอะไรครับ
ก็เป็นช่องคนบินโฟมครับฝากพี่เป้ด้วยครับ
เอ๊ะ ทำไมเหมือนเสื้อเลยครับ
อ๋อเสื้อนี่มีผู้ใหญ่ใจดีครับทำออกมา
อ่
ขอฝากช่อง
เต็มๆเลยวันนี้ก็เห
า
ด้วย
มือนกับ
อ้าวฝากช่องเลยครับ
ฝาก
วันนี้ก็
พี่โบ
ช่องครับ
เป็น meeting แบบคล้ายๆเหมือนกับว่าเครื่องบินโฟม
ครับ ครับ
ครับเป็น EDF ก็ฝากช่องคนบินโฟมไว้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เป้ครับผมขอบคุณพี่
ครับ
ครับ
อ้ำครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาชมกันเลยนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนพร้อมหรือยัง
ครับ ก็น่าจะพร้อมกันแล้วครับ
พร้อมก็เดี๋ยวลุยเลยครับผม เอาล่ะครับทุกคนเรามาอยู่ตรงกลางรันเวย์ และเรา มาอยู่ทำอะไรนะพี่
จะมาบิน Ductfan
<laughs>
ให้เพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้ดูนะครับ
เพราะตอนนี้จริงๆนะเมาแดด
<laughs> เมา โชคดีวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ แล้วก็น่าจะโอเคอยู่
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ากองทัพ Ductfan ที่ใหญ่ที่สุด เอาใจว่าที่ผมเคยเห็นก็แล้วกัน เยอะมากๆ ผมว่าวันนี้ มีอะไรสักอย่างแน่นอน ไปดูกันเลย
โอเคครับ
จับไม่ทันหรอก
เอาละครับก็ทำการบินไปที่เรียบร้อย10 กว่าลำ นะครับก็คือชุลมุนมากแต่ว่าบอกเลยว่านักบินที่นี่เก่งทุกคน ไม่มีปัญหาใดๆ
ปกติเมื่อกี้พนันกันว่าน่าจะมีร่วงสักลำแต่ว่า ผิดคาดครับมาปลอดภัยทุกลำ
ครับ ครับผม
ถือว่าโอเคครับ
เอาละครับก็วันนี้ทุกคนคงมีความสุขกลับบ้านกันอย่างมีความสุขเพราะว่าเครื่องบินปลอดภัยนะครับแล้วก็ฝากรับชมเป้ ไอเฮิร์บ Subscribe ไว้นะครับผม EP ดีๆมีอย่างนี้ให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ